อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1199 เสาะหาเต๋า ขณะที่คนทั้งสามมาถึงในดินแดนเจ็ดสี หมอกเจ็ดสีรอบๆตัวปรมาจารย์คังจงซื่อค่อยๆเข้าใกล้เขาจนห่อหุ้มรอบดวงวิญญาณดั้งเดิมอย่างสมบูรณ์ ลำแสงสีขาวหลายเส้นโผล่ออกมาจากรูปปั้นและเข้าสู่หมอกเจ็ดสีเพื่อผสานกับวิญญาณดั้งเดิมร่างของปรมาจารย์คังจงซื่อเริ่มก่อตัวอีกครั้งอย่างไม่คาดคิดจนกลายเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ร่างกายส่งแสงกระพริบอีกหลายครั้งอักขระแสงเจือจางปรากฏบนหน้าผากทันใดนั้นลืมตาขึ้นและเผยสายตาอันมืดมน เขาบังคับให้ข้าต้องทำแบบนี้หากข้าไม่แก้แค้นข้าไม่ใช่คนพลันกระโจนไปข้างหน้าเปลี่ยนกลายเป็นลำแสงพุ่งออกไปทะลุผ่านสายหมอกและเหาะเหินเข้าหาภูเขาเซียนหลิวนั่นได้รับบาดเจ็บจากลิ่มเจ็ดสีของข้าดังนั้นถึงแม้จะไม่ได้ตายก็กำลังตายอยู่ข้าแค่ไม่รู้ว่าเขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหนแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรหากข้าต้องการรู้ข้าสามารถหาได้ง่ายๆปรมาจารย์คังจงซื่อเยาะเย้ยพลางยื่นแขนขวาออกไปเปิดมิติเก็บของลูกปัดหนึ่งลอยออกมา อัญเชิญผู้ฝืนชะตาปรมาจารย์คังจงซื่อกัดปลายลิ้นและพ่นโลหิตใส่บนลูกปัด ลูกปัดเริ่มดูดซับแสงเจ็ดสีและจากนั้นแตกสลายกลิ่นอายทรงพลังปรากฏขึ้นมาและมีเงาพร่ามัวผุดขึ้นในโลกนี้ด้วย รูปลักษณ์ของเขามิอาจมองเห็นแต่สายตากระจ่างชัดเจนราวกับสามารถมองทะลุสวรรค์ได้ ไม่มีสิ่งใดรอดพ้นสายตาเขาหากเขามองไปที่เจ้าเจ้าคงรู้สึกเปลือยเปล่าราวกับความลับทั้งหมดถูกเปิดเผย คังจงซื่อเอ่ยถามร่างอันพร่าเลือนเขาอยู่ไหน ร่างนั้นหลับตาอยู่สักพักหลังจากนั้นลืมตาขึ้นมามองไปที่ปรมาจารย์คังจงซื่อ คังจงซื่อสั่นสะท้านรูปภาพหลายอย่างปรากฏขึ้นในหัวหลังจากเห็นภาพพวกนั้นเขาจึงขมวดคิ้ว ถ้ำของซือหม่าโม่เขาสามารถทะลวงเขตอาคมของถ้ำได้ขณะที่บาดเจ็บสาหัสนะหรือสายตาของคังจงซื่อกระพริบเย็นเยียบและมุ่งหน้าไปณถ้ำของซือหม่าโม่หวังหลินไม่ได้ใช้พลังงานไปกับการปรุงยาเขาทำความสะอาดถ้ำแห่งแรก หลังจากวางเขตอาคมจำนวนมากเอาไว้และขยายถ้ำออกไปเขาจึงปลดปล่อยอสูรยุง ราชายุงดุร้ายขึ้นมากหลังจากบินออกมามันใช้สายตาเย็นเฉียบมองหวังหลินด้วยความมุ่งมั่นความคิดจิตใจเชื่อมต่อกับของหวังหลินดังนั้นจึงรู้แผนของหวังหลินแล้วมันส่งเสียงซี่ๆออกมาเบาๆหวังหลินขบคิดเงียบๆอยู่สักพักก่อนจะโบกแขนขวาดึงราชายุงเข้าไปในเขตอาคมข้างในถ้ำ ด้วยผลึกดั้งเดิมที่เพียงพอถือว่าดีเยี่ยมทีเดียวหวังหลินนำเอาวิญญาณอสูรจำนวนมากที่เขาเก็บรวบรวมเอาไว้ออกมา และยังนำเอาวิญญาณอสูรกลายพันธุ์ที่สร้างขึ้นในถ้ำตอนอยู่ในสำนักต้นกำเนิดด้วย จากนั้นนำผลึกดั้งเดิมหลายหมื่นก้อนออกมาผนึกล้อมไว้ข้าจะใช้กรรมวิธีของสำนักห้าพิษเพื่อหลอมวิญญาณอสูรกลายพันธุ์ให้ยกระดับความแข็งแกร่งของอสูรยุง จนมันสามารถเปลี่ยนร่างกลายเป็นราชายุงที่แข็งแกร่งกว่าได้ ซึ่งจากนั้นมันจะสามารถควบคุมเหล่าอสูรยุงจำนวนมหาศาลในแดนสวรรค์พายุได้ด้วย หวังหลินส่งสัมผัสวิญญาณแพร่กระจายออกไปในถ้ำ เขาเห็นได้ชัดว่าอสูรยุงม่วงมีท่าทีดุร้ายต่อวิญญาณอสูรตัวอื่นมันต่อสู้และกลืนกินพวกมันขณะเดียวกันผลึกดั้งเดิมได้เปลี่ยนกลายเป็นพลังดั้งเดิมหนาแน่นผ่านการใช้เขตอาคมและเข้าสู่ร่างอสูรยุง หลังจากทิ้งสัมผัสวิญญาณหนึ่งสายไว้ในถ้ำเพื่อจับตาดูหวังหลินขบคิดเล็กน้อยและเข้าไปหาเตาปรุงยา หวังหลินนั่งลงด้านข้างเตาถ่ายเทเปลวเพลิงอย่างต่อเนื่องและหลอมเม็ดยา วันเวลาค่อยๆผ่านไปและพริบตาเดียวก็ผ่านไป2 วัน เปลวเพลิงค่อยๆหายไปและมีกลิ่นหอมของเม็ดยาอยู่เต็มห้อง หวังหลินท่าทีสงบนิ่งพลางยื่นแขนขวาออกไปของเหลวของเตาหลอมลอยออกมาพร้อมกับหมอกจำนวนมาก หมอกพวกนั้นค่อยๆหายไปและมีแอ่งน้ำสีทองลอยอยู่ในอากาศภายใต้การควบคุมของหวังหลินของเหลวเหล่านั้นลอยเข้าหาเขาและถูกเก็บไว้ในขวดเล็กๆ3 ขวด หวังหลินสูดหายใจลึกมองไปที่เขตอาคมสีดำรอบๆหุบเขาและหยิบขวดเล็กๆ1 ขวดขึ้นมาก่อนจะจิบไปส่วนหนึ่ง เมื่อของเหลวไหลเข้าสู่ร่างกายมันเปลี่ยนกลายเป็นความรู้สึกเย็นๆแพร่ผ่านร่างกายเขารู้สึกได้เลือนลางถึงเสียงคำรามอสูรดังก้อง หวังหลินหลับตาและเริ่มทำความเข้าใจสิ่งที่เหล่าอสูรเข้าใจสวรรค์ภายใต้สภาวะประหลาดนี้หวังหลินหลงลืมเวลาเนื่องจากความคิดจิตใจตกอยู่ในความเข้าใจสวรรค์ ราวกับเขาได้เปลี่ยนไปเป็นอสูรร้ายและดิ้นรนเอาชีวิตรอดผ่านความเป็นความตายทั้งหมด ขณะที่เสาะหาเต๋าเขาก็ยืนยันเต๋าแห่งความจริงเท็จของตัวเองไปด้วยผ่านประสบการณ์ความเข้าใจของเหล่าอสูร หวังหลินราวกับเป็นแค่ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาทำการจัดแจงความเข้าใจมากมาย รอบด้านหวังหลินคล้ายจะบิดเบือนและเปลี่ยนไปอยู่ตลอดการเปลี่ยนแปลงนี้รวดเร็วมากขึ้นจนรอบด้านไม่ใช่ความจริงผ่านไปสักพักหวังหลินยื่นแขนขวาออกไปหยิบขวดเล็กๆขึ้นมาจิบไปอีกคราเขาจมดิ่งไปกับการค้นหาเต๋าและรู้แจ้งอย่างต่อเนื่องเจตนาแห่งเต๋าปรากฏขึ้นรอบตัวเองมากมายหากหวังหลินต้องการเขาสามารถหยิบใช้ความเข้าใจของพวกอสูรหนึ่งในนั้นและใช้มันเพิ่มระดับบ่มเพาะได้ทว่าผลที่ตามมาจะทำให้จิตใจแห่งเต๋าของเขาสับสน อีกทั้งมันเป็นการหยิบยืมเต๋าของคนอื่นและไม่ใช่ความเข้าใจของตนเองหวังหลินไม่ได้ต้องการแบบนั้น สิ่งที่เขาต้องการคือพิสูจน์เต๋าแห่งความจริงเท็จของตนเองขณะที่อาศัยอยู่ในชีวิตอสูรเพื่อทำความเข้าใจสวรรค์ผ่านความจริงและเท็จ เขานำเอาเศษเสี้ยวความคิดอสูรขณะที่มันรู้แจ้งเต๋าซึ่งมันคือแก่นแท้ของวิญญาณอสูรความคิดนี้คลุมเครือแต่เจ้าอสูรจำเป็นต้องใช้มันเพื่อช่วยทะลวงผ่านและบรรลุร่างมนุษย์ได้ในที่สุด เวลาผ่านไปหวังหลินใช้ขวดแรกไปจนหมดและทำความเข้าใจไปเรื่อยๆ การบิดเบือนรอบร่างกายแพร่กระจายจนปกคลุมไปทั่วทั้งหุบเขา หากใครมาอยู่ที่นี่ตอนนี้ จิตใจแห่งเต๋าคงวุ่นวายเพราะมีเจตนาแห่งเต๋าหลายอย่างที่หวังหลินแยกออกมาและเลิกราไป หากไม่มีเท็จก็ไม่มีจริงหากไม่มีจริงแล้วเท็จมาจากไหนจริงและเท็จ ไม่จำเป็นต้องแยกแยะความแตกต่างก็ได้ หวังหลินหยิบขวดที่สองขึ้นมาดื่มไปอึกใหญ่ดวงตาเต็มไปด้วยความเข้าใจก่อนจะหลับตาลงและพิสูจน์เต๋าต่อไป ส่วนเจตนาแห่งเต๋าไร้ที่สิ้นสุดที่ถูกแยกออกมา พวกมันค่อยๆแพร่กระจายออกไปนอกหุบเขาซึ่งทำให้ทั้งหุบเขาบิดเบือน มันเป็นสิ่งที่ไม่อาจเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่เซียนใดก็ตามที่สูงกว่าขั้นตัดวิญญาณขึ้นไปสามารถสัมผัสถึงเจตนาแห่งเต๋าที่นี่ได้ เจตนาแห่งเต๋าแต่ละอันถูกสร้างขึ้นมาจากกฎแห่งสวรรค์ หากมองมันจะเห็นความจริงแต่ก็จะค้นพบว่ามันก็เท็จด้วยจนแยกแยะออกมาได้ยากและเมื่อตกลงไปข้างใน การจะหนีออกมาได้คงเหมือนหนีจากขุมนรกเจตนาแห่งเต๋าอันวุ่นวายแพร่กระจายออกไปมากขึ้นและปกคลุมทุกอย่างในระยะหมื่นฟุตทำให้ท้องฟ้ายิ่งบิดเบือนเข้าไปอีก หวังหลินใช้งานขวดที่สามไปแล้วเรียบร้อยเขาลืมเลือนทุกอย่างพลางค้นหาเต๋าในโลกอันไร้ขอบเขตแห่งนี้เสี้ยววินาทีนั้นมีเสียงคลุมเครือหนึ่งปรากฏขึ้นในใจน้ำเสียงคล้ายจะพึมพำและค่อยๆชัดเจนขึ้นผู้รู้แจ้งแห่งเต๋าสวรรค์สรรพสัตว์ทั้งหลายต้องอดทนต่อวิบัติที่ไม่อาจวัดได้การคิดจะออกคุกอันลึกล้ำชีวิตทั้งหมดต้องก้าวเดินต่อไปตลอดกาลและแก้ในยุคสมัยใหม่หนีรอดอำนาจสวรรค์และได้หนทางสู่ชีวิตผนึกอำนาจแห่งสรรสลักวันคืนอันมืดมิดรอคอยเส้นทางแห่งการฝึกฝน ไม่มีชีวิตไหนรู้จักเต๋าที่แท้จริงนรกที่เจ็บปวดยิ่งกว่าจะบิดเบือนเต๋าที่แท้จริงไปตลอดกาลประโยคนี้ดังสะท้อนในจิตใจค่อยๆมีเจตนาแห่งเต๋าแพร่กระจายออกไปมากขึ้นจนปกคลุมแสนฟุตล้านฟุตกระทั่งครอบคลุมส่วนเล็กๆแห่งหนึ่งของดินแดนเจ็ดสี ปรมาจารย์คังจงซื่ออยู่ด้านนอกถ้ำของซือหม่าโม่ระยะหมื่นฟุต ใบหน้าซีดเซียวจ้องมองออกข้างหน้าแต่ก็สงบนิ่งไม่ไหวติงเขามาที่นี่เมื่อ2 วันก่อนแต่ก่อนที่จะก้าวย่างเข้าไป พลันรู้สึกถึงเจตนาแห่งเต๋าไร้ที่สิ้นสุดและรู้สึกถึงความวุ่นวาย เจตนาแห่งเต๋าเหล่านี้เหมือนวังวนยักษ์ที่สามารถดูดซับเขตแดนทั้งหมดได้จากนั้นด้วยกรรมวิธีพิเศษ พวกมันจะถูกพาเข้าไปในการพิสูจน์ของวังหลิน เต๋าจริงเท็จคือการพัฒนาขั้นที่สองของเต๋าวังหลิน สิ่งที่เขาเสาะหาไปแล้วได้ข่มคนที่ระดับบ่มเพาะเดียวกันและกระทั่งข่มคนที่มีระดับสูงขึ้นไปอีกใบหน้าของปรมาจารย์คังจงซื่อซีดเผือดพลางนั่งลงกับพื้นและทำให้ความคิดมั่นคงเขาต่อต้านเจตนาแห่งเต๋าอันวุ่นวายคล้ายกับโดนดูดจากวังวนที่มองไม่เห็น ไม่ทันสังเกตถึงผู้หลงทางหัวลานที่เดินเข้ามาอย่างช้าๆพวกเขาก้าวเดินอย่างสบายๆแต่ทุกก้าวคล้ายกับบิดมิติ ไม่นานหลังจากนั้นก็มาถึงแต่ไม่ได้เคลื่อนไปข้างหน้ายืนอยู่ตรงนั้นราวกับกำลังเสาะหาเต๋า ห่างออกไปไกลอีก เหล่าผู้รู้แจ้งที่ลอยอยู่ในสายหมอกทั้งหมดก็โผล่ออกมาจากสายหมอก และเหาะเหินมายังหุบเขาที่หวังหลินอยู่ แต่ละคนพึมพำออกมาด้วยทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีหุบเขาหวังหลินเป็นจุดศูนย์กลาง การขัดเกลาเต๋าได้เกิดการกระตุ้นไปทั่วทั้งดินแดนเจ็ดสีอย่างช้าๆขณะที่เจตนาแห่งเต๋าอันวุ่นวายเพิ่มจำนวนขึ้นทั้งดินแดนเจ็ดสีดูเหมือนจะบิดเบี้ยวมากไปอีกเหล่าผู้หลงทางเสาะหาเต๋าดวงตายิ่งสับสนมากกว่าเดิมพวกเขาจ้องมองไปข้างหน้า เจตนาแห่งเต๋านับไม่ถ้วนถูกพวกเขาดูดซับไป เหล่าผู้รู้แจ้งมาถึงและลอยตัวในอากาศเสียงพึมพำที่อยู่มานานหลายปีหยุดลง ทั้งหมดมองไปยังหุบเขาและหลับตาราวกับกำลังทำความเข้าใจเต๋าของวังหลิน แม้แต่อสูรหมอกระดับ12ยังเปลี่ยนกลายเป็นอสูรร้ายต่างชนิดกันและไม่ได้ร้องเสียงคำรามอันใด พวกมันเหาะเหินข้ามผ่านท้องฟ้าและล้อมรอบหุบเขาลอยตัวในอากาศเหมือนเหล่าผู้รู้แจ้ง ทำความเข้าใจเต่าของวังหลิน ตอนที่ 1200 ผู้กระจายเต่า เต่าคืออะไร วัฏจักรแห่งชีวิตและความตายของวังหลิน วัฏจักรแห่งเวรกรรมและจริงเท็จล้วนเป็นเต่าที่เขาทำความเข้าใจด้วยตนเองหรือไม่ก็ผ่านการขบคิดเซียนตัวเล็กๆจากไม่มีชื่อเสียงจนกระทั่งตอนนี้เขาสามารถยืนหยัดได้ท่ามกลางดวงดาว การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดได้ทำให้หวังหลินผ่านการเติบโตในชีวิตจากวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ของชีวิตและความตาย เขามองทะลุผ่านชีวิตและความตายซึ่งทำให้เขาดิ้นรนในภาวะวิกฤตและเห็นชีวิตในความตาย ทำให้เขามีความต้องการฝืนลิขิตขึ้นในใจและกล้าจะกลายเป็นเซียนฝืนลิขิตฟ้าผ่าดวงดาวหันจันทรามองดูสวรรค์คือเส้นทางแห่งเซียนฝืนลิขิตฟ้า เขามองทะลุชีวิตและความตายจึงไม่มีอะไรต้องกลัวความคิดทั้งหมดนี้ทำให้เขตแดนแห่งชีวิตและความตายมาสู่หวังหลินเขาแข็งแกร่งขึ้นเพราะมีเจตจำนงเพราะสวรรค์นั้นโหดเหี้ยมและบังคับทุกชีวิตให้ยอมจำนน ทั้งยังด้วยเจตจำนงแห่งชีวิตทั้งหมดที่มีเต่ามากมายถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเข้าใจ มันคือของขวัญที่สวรรค์ประทานให้ทุกสิ่งมีชีวิตเพื่อเป็นความหมายของการบ่มเพาะหากเส้นทางนั้นเดินไปตามสวงสวรรค์และบ่มเพาะอย่างลื่นไหล หวังหลินจะไม่ก้าวเดินไปเส้นทางนั้นแน่นอน ต่อจากชีวิตและความตายก็คือเวรกรรมเขตแดนของหวังหลินผ่านการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเขาเป็นเหมือนหัวหน้าปราชญ์ในหมู่คนธรรมดาเขาไม่สนเรื่องชีวิตและความตายอีกต่อไปแต่มุ่งหน้าในการค้นหาความหมายที่แท้จริงของโลก เวรแกรมเป็นแบบนั้นเขามองเห็นต้นเหตุแห่งกรรมและผลแห่งกรรมทุกอย่างในโลกนี้มีเวรกรรมของตัวเอง หลังจากเสร็จสิ้นการแสวงหาเวรกรรมของตนเองชีวิตหวังหลินก็ดำเนินมาถึงจุดสูงสุดขณะที่ความคิดเกิดการพัฒนาจิตใจแห่งเต๋าก็ถูกพิสูจน์ยิ่งขึ้นไปด้วยเขาผ่านวัฏจักรแห่งเวรกรรม จิตใจแห่งเต๋าอย่างรากลึกลงไปโลกที่เห็นจึงแตกต่างสวงสวรรค์เหล่านี้ไม่ใช่สวรรค์ของข้าในสายตาของคนอื่นฟ้าดินไร้ขอบเขตและไม่รู้ว่ามันสิ้นสุดที่ไหน พวกเขาค้นหาฟ้าดินสุ่มสี่สุ่มห้าในสายตาหวังหลินนั้นขอบเขตของฟ้าดินล้วนไม่สำคัญฟ้าคือต้นเหตุแห่งกรรมดินคือผลแห่งกรรมโลกคือวัฏจักรแห่งเวรกรรมเขาต้องการเดินออกไปจากเตาหลอมแห่งเวรกรรมแห่งนี้เขาต้องการรู้ว่าอะไรอยู่ข้างนอกโลกใบนี้ หลังจากก้าวมาถึงจุดนี้หวังหลินได้มาถึงขีดจำกัดเขตแดนของตัวเองเขาอยู่ในวงกลมที่วาดรอบหลี่เฉียนเหมยและลั่วหยุนคงด้วย ทว่าด้วยการปรากฏตัวของชิงหลินและการครอบครองลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า ได้ทำให้เขตแดนแห่งเวรกรรมผ่านการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหลังจากบรรลุความสมบูรณ์เขตแดนของเขาพัฒนาขึ้นและเริ่มสำรวจต้นกำเนิดแห่งความจริงเท็จเขตแดนแห่งความจริงเท็จเป็นความเข้าใจอันล้ำลึกคนธรรมดาไม่มีคุณสมบัติพอจะไขว่คว้ามันได้ มันอยู่ตรงขอบแห่งเต๋าสวรรค์ห่างจากแกนหลักเพียงก้าวเดียว ตลอดหลายพันหลายหมื่นปีไม่มีเซียนคนใดที่บรรลุมาถึงระดับนี้ถึงมีก็น้อยมากเกินเขตแดนเป็นตัวกำหนดระดับบ่มเพาะของคนผู้นั้น และยิ่งลึกลงไปมากเท่าไหร่ยิ่งมีความแตกต่างด้านพลังอำนาจอย่างใหญ่หลวงสิ่งที่หวังหลินกำลังเสาะหาคือเต๋าอันยิ่งใหญ่แม้จะดูเหมือนกับคนอื่นๆแต่ด้วยความเข้าใจเต๋าของเขา เส้นทางที่เห็นจึงเหนือล้ำกว่าเป้าหมายคนอื่นๆไปไกลมากของเหลวที่สร้างขึ้นจากเม็ดยาระดับ11ทั้ง3เม็ดถูกหวังหลินใช้งานไป ความเข้าใจของเขาไม่ได้จบลงและกำลังไปต่อ มิติเก็บของเปิดออกมาเบื้องหน้าเม็ดยาหลายขวดลอยออกมามีทั้งเม็ดยาระดับ8 9และ10อยู่ข้างในเขาลืมเลือนเรื่องเวลาขณะที่ได้รับความเข้าใจอยู่นั้นพลันหยิบเม็ดยาขึ้นมาทีละเม็ด ไม่ได้กลืนกินทีละอันแต่ทั้งหมดกลับแตกสลายตอนที่เข้าใกล้กับปากเขาเจตนาแห่งเต๋านับไม่ถ้วนจากเหล่าวิญญาณอสูรผสานเข้ากับวังวนและกำลังถูกหวังหลินพิสูจน์ไปเรื่อยๆเจตนาแห่งเต๋าอันวุ่นวายปรากฏมากขึ้นและเริ่มแพร่กระจายไปอีกครั้ง เหล่าผู้หลงทางด้านนอกหุบเขาค่อยๆเกิดความกระจ่างชัดจากในแววตางุนงง ส่วนร่างกายไร้ตัวตนของผู้รู้แจ้งกำลังเริ่มเป็นรูปเป็นร่างพวกอสูรระดับ12ไม่ปลดปล่อยกลิ่นอายดุร้ายออกมาอีกขณะที่กำลังเสาะหาเต๋า ปรมาจารย์คังจงซื่อพยายามปกป้องความคิดตัวเองอย่างสุดความสามารถ ราวกับเขาสามารถโดนเหยียบย่ำจากเจตนาแห่งเต๋าได้ทุกเวลาด้านนอกหุบเขายิ่งมีเจตนาแห่งเต๋ามากขึ้นทั่วทั้งดินแดนเจ็ดสีดูเหมือนจะเต็มไปด้วยเจตนาแห่งเต๋าที่หวังหลินปล่อยเอาไว้และเริ่มบิดเบี้ยว ราวกับเจตนาแห่งเต๋านับไม่ถ้วนกำลังปะทะกัน ขณะที่มันแพร่กระจายไปแม้แต่ในส่วนลึกของดินแดนเจ็ดสีก็ยังคล้ายๆกัน หวังหลินทำความเข้าใจอย่างต่อเนื่องความคิดค่อยๆลอยออกมาจากร่างกายเขาเห็นหุบเขาเห็นตัวเองนั่งอยู่ในหุบเขาเห็นเม็ดยากำลังลอยอยู่ตรงหน้าซึ่งแตกสลายทีละเม็ดความคิดค่อยๆแพร่กระจายออกไปโดยมีหุบเขาเป็นจุดศูนย์กลางเมื่อความคิดกวาดผ่านเหล่าผู้รู้แจ้ง ร่างกายทั้งหมดพวกมันสั่นสะท้าน เหล่าผู้หลงทางและอสูรร้ายก็เช่นเดียวกันส่วนปรมาจารย์คังจงซื่อจิตใจแห่งเต๋าพังทลายทันที แววตาเต็มไปด้วยความสับสนงุนงง ไม่มีอะไรจับความสนใจหวังหลินได้เลยความคิดแพร่กระจายออกไปเรื่อยๆและเห็นร่างกำยำหนึ่งนั่งอยู่ในถ้ำภูเขาของเขตชั้นนอก ดวงตาเขาเผยความตื่นตระหนกพลางจ้องมองมาอ้าปากแต่ไม่สามารถเอ่ยคำพูดอะไรได้สักคำ แม้กระทั่งหวังหลินจากไปแล้วชายกำยำยังไม่อาจฟื้นคืนความตกใจได้ในทันทีความคิดหวังหลินวลรอบๆเขตชั้นนอกทั้งหมดผ่านทะลุถ้ำทั้งหมดก่อนจะมุ่งหน้าตรงไปที่เทือกเขาคล้ายกำแพง ทว่าระหว่างทางเขาเห็นเขตอาคมที่มีเขตแดนแห่งชีวิตและความตายผสมกับเขตแดนทำลายล้างด้วยเขาเห็นหญิงชราใบหน้าซีดเผือดนั่งอยู่ที่นั่นกำลังหลับตาบ่มเพาะจิตใจแห่งเต๋าของนางยุ่งเหยิงและเผยอาการแบ่งตัวอย่างไม่คาดคิด รูปร่างของนางเปลี่ยนไป บางครั้งก็แก่บางครั้งก็วัยกลางคน นางไม่ได้ทำให้หวังหลินหยุดลงแม้แต่อย่างใด เขาเข้าไปในหุบเขาที่มีสายหมอกปกคลุม สายหมอกไม่สามารถหยุดได้ข้างในเขาเห็นภูเขาสองลูกที่มีเขตอาคมล้อมรอบเขตอาคมแห่งเวลาไม่สามารถหยุดความคิดหวังหลินได้เช่นกัน ในหุบเขาแห่งแรกมีแต่แผ่นจารึกหินปลดปล่อยกลิ่นอายโบราณและไม่มีอย่างอื่นอีกทว่าในสายตาหวังหลินกลิ่นอายโบราณค่อยๆหายไปแผ่นจารึกหินนั้นเป็นเสมือนสมบัติความคิดหวังหลินแพร่กระจายเข้าไปในภูเขาลูกที่สองที่ถูกเขตอาคมแห่งเวลาป้องกัน เขาเห็นรูปปั้นสูงตระหง่านและมีประตูหินยักษ์ครึ่งหนึ่งของภูเขาตรงประตูมีสัญลักษณ์แสงอยู่ด้วยความคิดจิตใจทะลุผ่านประตูหินเข้าไปและเห็นก้อนแสงเจ็ดสี มีวิญญาณอสูรผนึกไว้ข้างในตั้งแต่ระดับ7ไปจนถึงระดับ13ข้างในถ้ำแห่งนี้เขาเห็นหญิงสาววัยเยาว์ที่ดูคล้ายกับหญิงชราใบหน้านางซีดขาวและคล้ายใกล้ตาย แต่ร่างกายกำลังสั่นเทาหวังหลินเห็นว่ามีพื้นที่ที่ซ่อนตัวอยู่ตรงยอดเขาข้างในเขาก็เห็นแผ่นจารึกอีกทั้งยังเห็นโครงกระดูกตรึงไว้กับแผ่นจารึกพร้อมกับลิ่มเจ็ดสีสองชิ้น นาทีนี้ความคิดเขาให้ความสนใจโครงกระดูกเห็นไปเห็นคำพูดมากมายสลักไว้บนโครงกระดูกราวกับสายฟ้าผ่าลงในจิตใจหวังหลินความสงบนิ่งดั้งเดิมพลันบิดเบี้ยวและเกิดการเปลี่ยนแปลงความคิดรวบรวมไปบนโครงกระดูกกับข้อความที่ถูกสลักไว้ในใจเขามีคำที่เหมือนกันดังกึกก้องในใจ รอคอยเส้นทางแห่งการฝึกฝน ความคิดหวังหลินผันผวนไม่รู้นานแค่ไหนจากนั้นก็ออกไปจากสถานที่อันสับสนแห่งนี้เขาเข้าไปแผ่นดินหมอกที่ลึกขึ้นเป็นครั้งแรกที่เข้าไปในส่วนลึกของดินแดนเจ็ดสี ที่นี่มีสายหมอกเช่นกันแต่หนาแน่นมากกว่าเดิมทว่ามันก็ยังไม่สามารถหยุดความคิดหวังหลินลงได้ เขาเห็นผู้เยาว์สามคนสวมเสื้อผ้าประหลาดมีคนหนึ่งที่มีรอยพระจันทร์เสี้ยวซึ่งเขาเคยเห็นคนนี้มาก่อนผู้เยาว์ที่มีอักขระแสงเอ่ยขึ้นเบาๆที่นี่ลึกลับมากที่ประหลาดกว่านี้ก็คือข้าสัมผัสถึงกลิ่นอายของบรรพชนสำนักสายฟ้าแลบของข้าด้วยผู้เยาว์ที่มีอักขระเปลวเพลิงตรงกลางคิ้วด้านหลังเริ่มลูบคางเขาเอ่ยขึ้นด้วยท่าทีมืดมน มันประหลาดจริงๆหลังจากเข้ามาที่นี่ข้ารู้สึกว่ามีบางอย่างเรียกอยู่ในใจข้า อีกทั้งข้ายังรู้สึกเหมือนอักขระบรรพชนกำลังจะออกไปจากร่างกายด้วยผู้เยาว์คนสุดท้ายที่มีอักขระพระจันทร์เสี้ยวกำลังมอบรอบด้านอย่างระมัดระวังดวงตาส่องสว่างขึ้น ขณะที่กำลังจะเพิ่มความเร็วขึ้นมาสีหน้าท่าทางพลันเปลี่ยนไป ความคิดหวังหลินกวาดผ่านทั้งสามคนไป นาทีนั้นราวกับมีแสงสายฟ้าผ่าลงใส่ผู้เยาว์ที่มีอักขระแสงตรงกลางหน้าผาก อักขระนั้นเริ่มกระพริบวูบวาบอย่างรุนแรง ผู้เยาว์พระจันทร์เสี้ยวสั่นเทาไปด้วยพร้อมกับคิดบางอย่างได้แต่ไม่มั่นใจ ใบหน้าซีดเผือดและเกิดคลื่นยักษ์ถาโถมในใจ คนที่ตกตะลึงมากที่สุดคือผู้เยาว์อักขระเปลวเพลิง ตอนที่ความคิดหวังหลินกวาดผ่านมาเขารู้สึกเหมือนสูญเสียความแข็งแกร่งในร่างกายไปหมดความหวาดกลัวไม่อาจอธิบายได้เข้าท่วมร่างกาย อักขระเปลวเพลิงเริ่มเผาไหม้ราวกับต้องการเผาร่างเขาให้กลายเป็นเถ้าถ่านโชคดีที่ความรู้สึกนี้คงอยู่เพียงครู่เดียวพอความคิดหวังหลินผ่านไปความเจ็บปวดก็เลือนหาย หลังผ่านไปสักพักทั้งสามคนมองหน้ากันเองและแต่ละคนเกิดความตกตะลึงเป็นความคิดที่ทรงพลังอะไรขนาดนี้ผู้เยาว์อักขระแสงลอบกลืนน้ำลาย ต้องเป็นบรรพชนจากเผ่านกกระจอกอัคคีของข้าความคิดนั่นคือหนึ่งในบรรพชนของข้าแน่นอน ไม่เช่นนั้นอักขระของข้าคงไม่ตอบสนองแบบนี้ ผู้เยาว์เปลวเพลิงหน้าซีดแต่แววตาเต็มไปด้วยความโลภคนสุดท้ายนั้นผู้เยาว์พระจันทร์เสี้ยวกลับเงียบสนิทขบคิดเล็กน้อยพลางเกิดความกลัวซ่อนในแววตา วินาทีที่ความคิดหวังหลินผ่านมาเขานึกถึงฉากเหตุการณ์ฝันร้ายที่เขาไม่อยากจำ หรือจะเป็นเขาเป็นไปไม่ได้เขาจะปรากฏตัวที่นี่ได้อย่างไร ร่างผู้เยาว์สั่นเทาผู้เยาว์เปลวเพลิงเลียริมฝีปากและเอ่ยออกมา แม้ความคิดเขาจะแข็งแกร่งหากเราสามคนเปิดผนึกขึ้นมายังมีโอกาสยืนต้านได้ข้าหวังว่าพวกเจ้าสองคนจะช่วยข้า